สวัสดีค่ะทุกคน มดช่อง MOD MOM WOW นะคะ คลิปนี้เป็น Social Security อี พี ที่ สิบเอ็ด แล้ว เราจะมาคุยกันถึงกฎระเบียบของภาษีสำหรับเงินบำนาญประกันสังคม ของคนที่เกษียณแล้วไม่ว่าตัวคุณจะอยู่ในอเมริกาหรือประเทศไทยก็ตาม การศึกษาข้อมูลเกี่ยวกับเรื่องภาษีเป็นเรื่องที่สำคัญและจำเป็นมากๆ เนื่องจากว่าคุณจะต้องปฏิบัติตามกฎระเบียบแล้วก็กฎหมายของทั้งไทยแล้วก็อเมริกา ซึ่งในคลิปนี้ข้อมูลที่มดนำมาแชร์ มดก็นำมาจากเว็บไซต์ของ Social Security โดยตรง รวมไปถึงในเว็บไซต์ของ ไอ อาร์ เอส ด้วยนะคะ แล้วก็จะมีเว็บไซต์อื่นๆ เดี๋ยวมดจะแชร์ทุกเว็บไซต์ในคำบรรยายใต้วิดีโอนี้ค่ะ ซึ่งในคลิปนี้สิ่งที่มดจะมาแชร์ให้ฟังเนี่ยก็จะเป็นในเรื่องของกฎระเบียบภาษีของอเมริกา กฎระเบียบภาษีของประเทศไทย แล้วก็เงิน Social Security เนี่ยคุณจะต้องเสียภาษีหรือไม่ ถ้าเสียมันจะต้องเสียเท่าไหร่ กฎเกณฑ์เขาเป็นอย่างไร แล้วถ้าเกิดคุณจะต้องเสียภาษีขณะที่คุณอยู่เมืองไทยเนี่ย คุณจะต้องยื่นแบบฟอร์มไหน เดี๋ยวเราไปคุยรายละเอียดกันในคลิปนี้ค่ะ เรื่องแรกเราจะพูดถึงการเก็บภาษีของอเมริกานะคะ อเมริกาเป็นหนึ่งในไม่กี่ประเทศที่เรียกเก็บภาษีรายได้ของ ซิติเซ่น แล้วก็คนที่ถือใบเขียว ไม่ว่าคุณจะอยู่ที่ไหนในโลกก็ตาม คุณมีหน้าที่ที่จะต้องยื่นภาษีแล้วก็รายงานแจ้งรายได้ของคุณ File Tax Returns กับ ไอ อาร์ เอส ทุกปีนะคะ แล้วไอ้เงินบำนาญประกันสังคม Social Security Benefit นี้อาจจะต้องยื่นภาษีหรือเสียภาษีในอเมริกา ถ้าเกิดว่ารายได้รวมของคุณเนี่ยมันเกินที่ ไอ อาร์ เอส เขากำหนด ก่อนอื่นเรามาทำความเข้าใจกับกฎการคำนวณรายได้รวมที่เขาเรียกว่า Combined Income Rule ก่อนนะคะ ซึ่งทาง ไอ อาร์ เอส เนี่ยเขาจะใช้สูตรรายได้รวมหรือว่า Combined Income เพื่อใช้ในการพิจารณาว่าเงินบำนาญประกันสังคมของคุณนั้นเนี่ยมันจะโดนเสียภาษีหรือไม่ค่ะ โดยที่รายได้รวมนั้นเนี่ยมันก็จะประกอบไปด้วย ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของเงินบำนาญประกันสังคมของคุณค่ะ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นี้ไม่ใช่ tax rate นะคะ มันจะหมายถึงว่าเงินจำนวน ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของคุณอาจจะต้องโดนหักภาษีค่ะ และรายได้รวมเนี่ยมันก็จะหมายถึงรายได้อื่นๆนะคะ ซึ่งอาจจะเป็นรายได้จากการลงทุนหุ้นสต็อกบอนด์หรือเงินบำนาญที่คุณได้จากการทำงานราชการอื่นๆ รวมไปถึงรายได้จากงานอิสระนั่นเอง ทีนี้เรามาดูกฎเกณฑ์การเสียภาษีที่เรียกว่า tax threshold นะคะ ในเว็บไซต์ของ ไอ อาร์ เอส เนี่ยเขาก็ได้ระบุเอาไว้ว่า ถ้าคุณเป็นคนโสด ซิงเกิล และรายได้มากกว่า สองหมื่นห้าพัน เหรียญต่อปี คุณอาจจะต้องเสียภาษี ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของเงินบำนาญประกันสังคมของคุณนะคะ ถ้ารายได้รวมของคุณมันเกิน สามหมื่นสี่พัน เหรียญ อาจจะต้องเสียภาษีสูงสุดถึง แปดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ของเงินบำนาญนั้นค่ะ สำหรับกรณีคู่สมรสที่ married file jointly นะคะ ถ้ารายได้ของคุณรวมกันแล้วมันเกิน สาม หมื่นสองพัน เหรียญ คุณอาจจะต้องเสียภาษี ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของเงินบำนาญของคุณ และถ้ารายได้รวมเนี่ยมันเกิน สี่หมื่นสี่พัน เหรียญต่อปี คุณอาจจะต้องเสียภาษีสูงสุดถึง แปดสิบห้า แปดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ของเงินบำนาญของคุณค่ะ ทั้งนี้ทั้งนั้นถ้าเกิดว่าเงินบำนาญประกันสังคมเนี่ยเป็นแหล่งรายได้เดียวของคุณหรือเป็นรายได้หลัก และคุณไม่มีรายได้ช่องทางอื่นมารวม หรืออาจจะมีรายได้อื่นแบบน้อยนิดนะคะ คุณอาจจะไม่ต้องเสียภาษีเลยค่ะ ในส่วนของการเสียภาษีในประเทศไทยนั้น ถ้าถามว่าเงินบำนาญประกันสังคมของอเมริกาจะต้องโดนเสียภาษีในประเทศไทยด้วยหรือไม่ คำตอบก็คือไม่นะคะ มดได้ข้อมูลนี้มาจากเว็บไซต์ของ expat tax thailand dot com นะคะ ซึ่งเขาก็เป็น expert ในการเรียกว่าเสียภาษีระหว่างประเทศ ซึ่งเขาได้ให้ข้อมูลเอาไว้ว่าเงินประกันสังคมหรือเงิน Social Security เงินบำนาญของอเมริกานั้นจะได้รับการยกเว้นการเก็บภาษีภายใต้ข้อตกลงการเก็บภาษีซ้ำซ้อนระหว่างไทยกับอเมริกาที่เรียกว่า Double Taxation Agreement นะคะ ดังนั้นคุณสามารถที่จะโอนเงินบำนาญจากอเมริกานะคะ เข้าบัญชีไทยของคุณได้ไม่ว่าคุณจะให้เรียกว่าประกันสังคมเขาโอนมาแบบ direct deposit รายเดือน หรือว่าคุณอาจจะเป็นมีแบงค์ที่อเมริกา แล้วคุณอาจจะโอนเงินมาแบบรายปีปีละครั้งสองครั้งก็ทำได้เช่นเดียวกัน คุณก็จะไม่โดนเก็บภาษีด้วยค่ะ ถามว่าเงินบำนาญของทหารและข้าราชการของอเมริกานั้นจะต้องเสียภาษีในประเทศไทยหรือไม่ คำตอบก็คือไม่นะคะ เงินบำนาญต่างๆเหล่านี้ได้รับการยกเว้นการเก็บภาษีภายใต้ข้อตกลงการเก็บภาษีซ้ำซ้อน ดี ที เอ ค่ะ ในกรณีของคนที่มีรายได้จากต่างประเทศสมมุติก็คือจากที่อเมริกาเนี่ยนะคะ ถึงแม้ว่าตัวคุณจะอยู่ในประเทศไทย รายได้อื่นๆ ยกตัวอย่างเช่นก็อาจจะเป็นในลักษณะของถ้าเกิดคุณมีบ้านเช่าแล้วคุณปล่อยเช่าบ้านที่อเมริกาแล้วคุณมีรายได้ โดยที่ คนเช่าบ้านเนี่ยเขาก็โอนเงินเข้าบัญชีในอเมริกาให้คุณใช่ไหมคะ แต่ว่าคุณอยากที่จะโอนเงินจากอเมริกาเข้าบัญชีไทยของคุณเนี่ย ถ้าคุณคุณโอนมาในภายในปีเดียวกันนั้น มันเป็นรายได้ของปีนั้น คุณอาจจะต้องเสียภาษีรายได้บุคคลธรรมดาในประเทศไทยด้วย ซึ่ง เรทสูงสุดเนี่ยมันก็ประมาณ สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะคะ ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ย ถ้าเกิดว่าเคสของคุณเป็นลักษณะนี้ก็แนะนำให้ปรึกษากับเรียกว่านักบัญชี tax expert ที่เขามีความรู้ความเข้าใจเรื่องภาษีทั้งในประเทศไทยแล้วก็ในอเมริกาค่ะ ในทางกลับกันถ้าคุณมีรายได้ที่ประเทศไทย สมมุติว่าคุณเป็น ซิติเซ่น หรือถือกรีนคาร์ด แล้วคุณมีธุรกิจร้านอาหารหรือร้านกาแฟมีรายได้ในประเทศไทย แล้วคุณก็จ่ายภาษีที่ประเทศไทยไปแล้ว คุณสามารถที่จะขอ tax credit ที่เขาเรียกว่า foreign tax credit ได้นะคะ เพื่อที่จะไปขอลดหย่อนภาษีในอเมริกา ทำให้คุณเนี่ยจะได้ไม่ต้องไปจ่ายภาษีซ้ำซ้อนค่ะ พูดถึงการยื่นภาษีในอเมริกานั้นถึงแม้ว่าตัวคุณจะรับเงินเกษียณแล้วย้ายกลับไปอยู่เมืองไทยแล้วก็ตาม คุณก็ยังมีหน้าที่ที่จะต้อง file tax return กับทาง ไอ อาร์ เอส ทุกปีนะคะ โดยคุณสามารถที่จะเข้าไปดูในเว็บไซต์ของ ไอ อาร์ เอส แล้วก็ไปดาวน์โหลดแบบฟอร์ม หนึ่งศูนย์สี่ศูนย์ มาได้นะคะ เพื่อที่จะยื่นภาษีทุกปีนะคะแล้วในกรณีของคนที่มีรายได้ที่ต่างประเทศ คุณก็สามารถที่จะไปขอ tax credit หรือเครดิตภาษีได้ โดยไปกรอกแบบฟอร์ม หนึ่งหนึ่งหนึ่งหก นะคะ ในกรณีของ expat ที่ย้ายไปอยู่เมืองไทยเนี่ย ชาวอเมริกันทุกคนเนี่ย ตามปกติแล้วเขาเหมือนกับว่าจะได้ขยายเวลาในการยื่นภาษีไปจนถึงวันที่ สิบห้า มิถุนาของทุกๆปีนะคะ แต่ว่า deadline เนี่ยมันก็ยังคงเป็นวันที่ สิบห้า เมษายนนะคะ ทุกคนควรที่จะต้อง file tax return ก่อน สิบห้า เมษายน คุณจะได้ไม่โดนเก็บดอกเบี้ยค่ะ เคยมีคุณผู้ชมถามมดว่าแล้วถ้าเกิดว่ารายได้เนี่ยเงินบำนาญประกันสังคม มันไม่ถึงกฎเกณฑ์ที่ ไอ อาร์ เอส หรือ Social Security เขากำหนดเนี่ยจำเป็นที่จะต้อง file tax return หรือยื่นภาษีทุกปีหรือไม่คำตอบเนี่ยนะคะ มันขึ้นอยู่กับความสะดวกและความสบายใจของแต่ละคนเลยนะคะ คือถ้าเกิดถามมดนะนี่มันเป็นความคิดเห็นส่วนตัวของมดนะคะ เป็นมดมดก็คงจะยื่นไปถึงจะยื่นเป็นศูนย์ก็ยื่นไปก็คือทำให้มันถูกต้องค่ะ แต่ว่าก็มีพ่อแม่พี่น้องแล้วก็ผู้ใหญ่หลายท่านนะก็เคยมาแชร์ว่า ถ้าเกิดว่ารายได้ไม่ถึงเกณฑ์ที่เขากำหนดเนี่ย มันก็ไม่จะไม่จำเป็นที่จะต้องยื่นภาษีก็ได้ไม่เป็นไร ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยประเด็นนี้เนี่ยมันขึ้นอยู่กับเรียกว่าความต้องการส่วนบุคคลเลยนะคะ เพื่อนพ่อแม่พี่น้องท่านไหนเนี่ยทำอย่างไรเนี่ยฝากมาแชร์ในคอมเมนต์ด้วยนะคะ ถ้าเกิดว่ารายได้คุณไม่ถึงเนี่ยมดอยากรู้ว่าคุณยื่นภาษีอเมริกาหรือไม่คุณ file tax return หรือเปล่า หรือว่าคุณก็ปล่อยผ่านไปมาแชร์กันในคอมเมนต์นะคะ ถ้าคุณถือกรีนคาร์ดและอยู่ในประเทศไทย หรือว่าคุณถือสองสัญชาติเป็น dual citizen แล้วคุณมีรายได้จากทั่วโลกเรียกว่าทั้งในไทยทั้งในอเมริกา แล้วคุณมีข้อสงสัยเกี่ยวกับเรื่องภาษีนะคะ มดแนะนำให้คุณเนี่ยไปติดต่อปรึกษากับ tax expert นะคะ ที่เป็น expat tax advisor นะคะ ซึ่งเขาจะให้คำตอบแล้วก็ให้ความช่วยเหลือคำแนะนำของคุณได้ดีที่สุดค่ะ ส่วนตัวมดเนี่ยมดก็มีความรู้เรื่องภาษีแค่ผิวเผินเท่านั้นนะคะ มดก็ไม่ใช่ expert อะไร แต่ว่าก็อยากจะมาแชร์ข้อมูลที่มดไปหามาได้นะคะ ก็หวังว่าคลิปนี้เนี่ยจะช่วยคลายข้อสงสัยแล้วก็ช่วยให้หลายๆคนเข้าใจเรื่องการเก็บภาษีเกี่ยวกับเงินประกันสังคมเงินบำนาญของคุณเนี่ยนะคะ เอาละค่ะ หวังว่าทุกคนจะได้คำตอบที่เคลียร์ใจกันไปแล้ว ขอบคุณทุกคนที่รับชมคลิปนี้ ขอบคุณทุกคนที่กดไลค์ กดติดตาม แล้วก็กดแชร์คลิปนะคะ ขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีทุกคน แล้วก็คุณผู้ชมทุกท่านที่มาร่วมกันตอบคำถาม แล้วก็ส่งกำลังใจเข้ามาให้มดนะคะ ก็เดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ ถ้าเกิดว่าในคลิปนี้มดพูดอะไรขาดตกบกพร่องไปมดต้องขออภัยด้วยนะคะ ก็มาช่วย correct มาแก้ไขให้ข้อมูลเพิ่มเติมกันได้ในคอมเมนต์เลยนะคะ โอเคค่ะ ขอให้ทุกคนมีวันดีๆนะคะ บ๊ายบาย